สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เจอกับช่องซีบิงอีกแล้วกันนะคะ เย้ วันนี้นะคะ เราจะมา ทำผมสีให้พี่ปรางนะคะ กลายเป็นสี เอาสีกลายเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยมา นี่ค่ะพี่ปรางของเรานะคะ พี่ปรางนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจะเอาสี เอารูปแบบวงกลมแล้วก็ขนาด สักประมาณ นี้ แล้วก็ไปที่สี แล้วก็เลือกสีได้ เนาะ โอเคสีเหลือง เริ่มเลยค่ะ จุ๊บ จุ๊บ พี่ปาง ใครรักพี่ปางบ้างคะใครรักพี่ปางคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปตัวขอ โอเค จุ๊บ นี่ ทุกคนอยากให้ทำผมสีใครก็ระหว่างพี่แป้งพี่เดเป้พี่โอปอ จะไปค่ะ จุ๊บ จุ๊บ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้พี่ปราง กลายเป็นเจ้าหญิงแล้วกัน ให้เป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า ใช่ค่ะใครรู้จักบ้างคะคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปหน่อยพี่รู้จักนะคะชอบซินเดอเรลล่ามากสวยอีกด้วยนะคะตอนนี้พี่โอปอเออไม่ใช่พี่โอปอสิ อันพี่อะไรนะ พี่ปรางเออพี่ปราง อันนี้เราจะมาให้พี่ปรางเนี่ยกลายเป็นเจ้าหญิงค่ะ ว้าวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย พี่ปรางของเรานะคะก็ต้องเป็นเจ้าหญิงให้ได้ค่ะ จบจบ พี่ปรางของเราก็ต้องเป็นเจ้าหญิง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  เจ้าหญิงนะคะ อุ๊ยอันนี้ก็ต้องทำผิดก็ต้องขอโทษนะคะ อุ๊ยขอโทษนะคะน้องๆพี่ทำผิดอะค่ะนี่ค่ะพี่แพ้ไปทำแบบนี้ค่ะก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะที่พี่ไม่ได้ตั้งใจแต่พี่ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะไอซินเดอเรลล่าเป็นชุดนอน นี่ค่ะซินเดอเรลล่าของเรานะคะ ถูก แต่งชุดนะคะ โอเคแล้วเราต่อมาเราก็เลือกขนาดนะคะขนาดของเราเนี่ยเลย จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เกือบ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  อ่าเรียบร้อยค่ะสำหรับเจ้าหญิงอ่าซินเดอเรลล่าของเรานะคะพี่ปรางค่ะถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายโอ้ย อี โอ้ย